เกมที่2ครับผมก็ได้เล่นเป็น offlane เช่นเคยนะ แต่ว่าตานี้เนี่ยผมเล่นเป็นมูลาดนะครับแต่ทว่าการหยิบมูลาดของเรานะครับต้องเตรียมใจไว้เลยนะว่าเราต้องโดนแก้ทางจากฝั่งนู้นอย่างแน่นอนครับซึ่งตัวแก้ทางแม่งโคตรเยอะเลยนะฮะนั่นไงมาแล้วฮีโร่ตัวที่1โอเมน <coughs> ตรงนี้ขอบอกเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับตัวแก้ทางมูลาดที่นิยมกันตอนนี้เนี่ยมีหลายตัวมากนะครับเช่นสกัดโอเมนเลียวมะฉีอันนี้คือตัวที่ผมจะเจอบ่อยๆเวลาหยิบมูราดมานะครับนั่นเลยฮะเจอตัวแก้ทางนี้จะไหวไหมไปดูกันฮะเริ่มเกมมาก็ตื่นเต้นเลยครับป่าออก very good เลยครับแต่แรงนี้สบายใจได้นิดนึงครับคนออกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวมันก็คงกลับเข้ามามั้งนะตานี้ครับด้วยความที่ตัวเราแพ้ทางนะเหมือนมาหลอกจะรู้งานครับเลยขึ้นมาช่วยผมเลนบนแต่ว่าก็ต้องแลกกับ carry ที่โดน first blood ไปเลนล่างครับ 3-1 ตึงๆตรงนี้พอ creep มาครับผมก็รีบเล่นเยอะเลยนะล่อให้ฝั่งนู้นเนี่ยมันออกมาครับออกมาเสร็จมาหลอกก็ปาดไปหนึ่งทีกับเข้าเนื้อแบบเน้นๆตรงนี้ยืนตียืนบวกไปครับและได้โอเมนคืนมา1ตัวเสมอกัน 1-1 ฮะตอนนี้เนี่ยมาหลอกมาเห็นว่าเราแพ้ทางโอเมนนะพี่แกนะยืนแช่เลนกับผมอยู่นานมากครับจนแก๊กฝั่งนู้นเนี่ยก็ต้องขึ้นมาบนด้วยนะตรงนี้โดนดึงไปหนึ่งทีครับเหมือนจะไม่ไหวแต่ก็ยังปาดดูดเลือดคืนมาได้ตรงนี้ผมพยายามเข้าไปช่วยครับโดยการ combo skill ไปและเก็บโอเมนมาได้เพิ่มอีก1ตัวฮะตอนนี้โอเมนเนี่ยด้วยความที่ต้นเกมโดนไป2ตัวครับเหมือนจะเสียศูนย์เหมือนกันนะของไม่ค่อยมีครับเลยสู้ใครไม่ค่อยได้ผมเลยได้เก็บพี่แกมาเพิ่มเป็นตัวที่3ฮะและหลังจากนั้นอยู่ๆก็เหมือนจะพามาเล่นกันเลนบนกันเยอะมากครับฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะกว่าครับป่าเรามาเติมช้ากว่าผมพยายามหามุมเข้าอยู่ครับพยายามจะ skill เข้าไปเล่นครับแต่จังหวะนรกพอดีแก๊กมันดูดครับตรงนี้ไม่ได้ออก